สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการข่าวทะลุไมค์วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่ะ ได้เวลานะครับล้อมวงเข้ามา ขอขอบพระคุณประดาแฟนคลับทั้งหลาย นานๆจะตอบกันทีแต่อ่านทุกวันนะครับสำหรับคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย คุณบุญมาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณบุรวีวิเคราะห์ข่าวดีมากค่ะ คุณธนงบอกว่าบ้าอำนาจหลงตัวเองผลงานไม่มี ดีแต่เดินสอพลอหน้าด้านไปวันๆว่าใครครับเนี่ย นึกว่ารายการผมว่าอย่างเดียวด่าอย่างเดียวคุณเอากับผมด้วยเหรอธนง เกษตรธรรมร่ำรวยบอกว่าช่วยพูดเรื่องน้ำท่วม ใครเป็นคนล้มโครงการแก้น้ำของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ คนพวกนี้ ทำลายประชาชนอ่ะคิดกันไปความคิดอาจจะไม่ตรงกันไม่เป็นไรใจนิ่งๆนะครับสำหรับคนอื่น คุณสมใจคุณสมใจนะครับบอกว่าผมฟังทุกคลิปครับขอบพระคุณ คุณแซมบอกว่า ขายให้ต่างชาติถูกขายในประเทศแพงมันแปลกนะประเทศไทยคงจะพูดเรื่องน้ำมัน คุณสมหญิงสมหญิงบอกเจ้าของน้ำมันต้องใช้น้ำมันแพงเพราะอะไร ก็เพราะประยวยสิครับ <laughs> อย่าไปหวังเลยไอ้คนขี้ขลาดตาขาวอย่างมันจะยอมรับผิดชอบในสิ่งที่ก่อขึ้น F A F F F นิชดาบอกว่าอีตู่ <laughs> คุณเรวัตบอกประยุทธ์พูดเอามันแต่การปฏิบัติสุดห่วย ปาริชาติบอกว่าเห็นไหมประยุทธ์ราคาน้ำมันประเทศเพื่อนบ้านของเรามันถูกลงเห็นไหม คุณจุมพลบอกในยุคที่ชาวไทยอยู่ยากที่สุดจะตายกี่คนรัฐไม่เคยใส่ใจเอาแต่นายทุนมาร่วมกันปลอสละอ้นประเทศ คุณวิชิตบอกนี่คือประเทศไทยในยุคที่วิบากกรรมของประชาชน คุณตินนาบอกสวัสดีค่ะคุณบุรวีรับชมทุกวันค่ะได้ความรู้มากมายเดี๋ยวนี้ไม่เคยดูทีวีสักช่องไม่มีประโยชน์ดูคุณละวีดีกว่าขอบคุณครับ ในชมอย่างเงี้ยผมชอบนะ ไม่ใช่ไม่ชอบบ้ายอเหมือนกันนะนี่พูดตรงๆ พูดตรงๆคนเรา <coughs> คนเรามันก็บ้ายอทุกคนแหละครับ สวัสดีค่ะโมบินบอกคุณบุรวีใช่ค่ะ นาคุณพ่อโดนไปเต็มๆสิบสองไร่ขอนแก่นจ้ะนาติดกับน้ำชีปีนี้ต้องซื้อข้าวกินยังไม่ได้รับความช่วยเหลือเลยค่ะ คุณวิชิตบอกรัฐบาลส้นตีนนี่อ่านตามคำนะครับ รัฐบาลส้นตีน เฮงซวยมันจะรุมถึงประเทศในชิบหายไปถึงไหน อ้าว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 มึงไปสักที คุณสมภพตู่ต้องรับผิดชอบยาวภาษีประชาชน ไปละเลงเก่งต้องเก่งให้จริง คุณประแพ้แล้วจะเอาอะไรกันมันคดีกี่ราย คุณพรขายข้าวสี่กิโลได้ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋อง ไม่พูดบ้าง <coughs> ไม่พูดบ้างละครับ คือผมฟังความทุกข์ประชาชนและสำลักทุกที คุณบุญรวีพูดหน่อยว่าเออเดี๋ยวกูพูดให้ฟังเว้ย <laughs> ลูกทุ่งดีไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ มึงกูไม่เป็นไรหรอกนะแต่จะด่าพ่อล่อแม่ผมก็แล้วกัน คุณชำนาญบอกใครจะมาเป็นนายกต่อหนักแน่ต้องหนักแน่เพราะเป็นหนี้เขาเยอะ แค่เก้าล้านล้านเอง เก้าล้านล้าน ยิบจอย <laughs> ให้พวก ลูกๆหลานๆไปใช้หนี้เขาก็แล้วกัน คุณกมลพันธ์บอกโทรศัพท์ข้างล่างใช้ได้ตัวเดียวช่วยตัดออกเสียด้วยอีกตัวหนึ่ง เอ่อเดี๋ยวใช้เจ้าหน้าที่เขาเช็คดูนะครับ ปกติก็ใช้ได้สองเบอร์แต่ว่าบางทีสายโทรศัพท์คือโทรศัพท์มันเข้าเยอะอะ ไอเบต้ากลูแคนเนี่ยเพราะว่าท่านตื่นตัวกันแล้วก็เห็นคุณภาพจริงๆเมื่อกี้ก็มี บอกว่า อะไรล่ะ แฟนคลับเบต้ากลูแคนบอกดีจริงๆค่ะขอบพระคุณขอบพระคุณ นะใช้แล้วดีจริงคุณซันนี่ครับคุณซันนี่ขอบพระคุณมาก แฟนคลับเยอะนะครับที่สั่งซื้อกันไปคืออย่างนี้ มันมีผลการวิจัยที่ชัดเจน จากมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์มหาลัยดุคแคลิฟอร์เนีย แล้วผลการวิจัยเนี่ยมัน สามพัน กว่ารายงาน เท่าที่รวบรวม แต่ผลข้างเคียงมันไม่มีเลย ผลการวิจัยนะมหาลัยชื่อดังทั้งนั้นมหาลัยการแพทย์ทั่วโลก จนกระทั่งนักวิชาการไทยหลายท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิจิตรบุญยโหตระศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข มาทำเป็นเล่มเขียนเป็นตำรา เขียนเป็นตำราอย่างที่ผมออกมาโชว์เนี่ย คือต้องมีหลักฐานให้เห็นครับ เล่มนี้จำหน่ายโดยศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย คนระดับปลัดกระทรวงออกมาเขียนว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แล้วจะให้ผมทำไงผมก็ต้องพูดความจริงอันเนี้ย มันดีที่สุดจริงๆอย่างที่ ที่ท่านว่าอย่างที่คุณซันนี่หรือใครหลายคนที่ที่ออกมาคอมเมนต์แต่ผมไม่ค่อยได้อ่านนะครับ มันดีจริงๆภูมิคุ้มกัน คือในตำรามันใช้คำว่าป้องกันและรักษา นะในหนังสือตำราของศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์เขาจะเขียนว่ามะเร็ง ไขมันอุดตันในหลอดเลือดเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมและเอดส์ นะโรคเกี่ยวกับการติดเชื้อคือกินไปแล้วเนี่ย มันไปสร้าง microphage หรือ microfat แล้วแต่จะเรียกมันสระเอนะครับ ในกระดูกไขสันหลังแล้วมันก็จะผลิต เม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่เขาเรียกว่าไอ้เซลล์เพชฌฆาตเนี่ย มันเจอสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเชื้อราไวรัสปรสิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะฆ่าทิ้งครับ มันจะฆ่าทิ้ง คือมันพิฆาตเลยครับ มันคนละอย่างกับวัคซีนนะวัคซีนเนี่ยมันป้องกันไม่ได้ เบต้ากลูแคนก็ป้องกันไม่ได้ครับ เหมือนกัน แต่วัคซีนเนี่ย ติดเชื้อแล้วมันชะลอการตายได้ คือมันไปสร้างภูมิต้านทานเหมือนกันกับเบต้ากลูแคน แต่เบต้ากลูแคนน่ะมันป้องกันด้วยและก็รักษาด้วยมันฆ่าทิ้งหมด และที่สำคัญมันไม่ได้เป็นเคมีอย่างกับวัคซีน นะอย่างที่ผมบอกเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือกมันเป็นอะไรครับ สมุนไพรก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่มันสกัดจากยีสต์ขนมปังดีที่สุด ฉะนั้นนักวิชาการไทยก็บอกเฮ้ยยีสต์เอาสกัดยีสต์สาเหล้าสาเบียมาไม่ดีครับผมต้องพูดตรงๆ ตามนักวิชาการเขาบอกมันไม่สะอาดและได้ผลน้อย ผมไปสหรัฐอเมริกา ก็ไปเห็นโรงงานมาแล้วก็ทึ่งครับ แล้วซื้อมาในขวดละ สี่พัน บาท ก็บอกอย่างนี้สั่งตัวยามาเลย ให้มันถูกลงมาบรรจุในนี้ เป็นชนิดเข้มข้นครับ ฉะนั้นปลอดภัยสบายใจหายห่วงหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่าง นะ แล้วก็ถ้าโทรศัพท์เช้าๆไม่ติดก็บ่ายๆเย็นๆอะไรเนี่ยนะครับก็ลองดูก็แล้วกันนะ เอาแค่นี้ <coughs> คุณนงนัทบอกว่าข้าวกิโลละห้าบาทแต่มาม่ากิโลละหกบาท <laughs> ถูกกว่ามาม่าไง ข้าวกิโลละห้าบาท เอาหกบาทเท่ากันก็แลกมาม่าได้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 ซองหนึ่ง คุณบุรวีชาวนาจะอยู่ยังไง ยุทธเขาบอกมาย้วยเขาบอกมาทนทนเอาหน่อยเดี๋ยวก็ชินไปเอง <laughs> ทนทนเอาหน่อยเดี๋ยวก็ชินไปเองเออ ชินยังอ่ะ <laughs> ชินหรือยัง เขาขายลิตรละยี่สิบเอ็ดพม่าซื้อน้ำมันไทยไปขายลิตรละยี่สิบเอ็ดแต่ไทยขายลิตรละสามสิบบาทสิบแปดสตางค์บางแห่งสามสิบบาทเออเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ไอ้ขึ้นราคาน้ำมงน้ำมันเนี่ยเมื่อวานเนี่ย อ่ะเมื่อวานเนี่ย แม่งขึ้นราคาน้ำมันอีกครับเมื่อวานเนี่ย ท่านทั้งหลายที่ที่ติดตามก็ก็เฉพาะ เฉพาะ น้ำมันเบนซินนะครับเฉพาะน้ำมันเบนซินที่ขึ้นเมื่อวานเนี่ย ราคาน้ำมันเบนซินนะครับ ส่วนดีเซลเนี่ยราคาแล้วแต่ระยะทางไกลๆตั้งแต่สามสิบ สามสิบเอ็ดและก็ต่ำกว่าสามสิบ ส่วนใหญ่ก็ใกล้เคียงสามสิบ <coughs> นี่ก็คือ คือน้ำมันที่มัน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 ขึ้นราคา เมื่อวานเนี่ยนะครับคนใช้เบนซินก็ ก็เมื่อวานก็แห่กันไปเติม นะส่วนกลุ่มน้ำมันดีเซลยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมน้ำมันในกลุ่มเบนซินนี่ขึ้นปรับขึ้นสี่สิบสตางค์ต่อลิตร ยกเว้น อี แปดสิบห้า ปรับเป็นยี่สิบสตางค์ส่วนน้ำมันในกลุ่มดีเซลยังคงเดิม ไอ้พวก อี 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 เวน อีกรรมทั้งหลายเนี่ย ผมไปเติมรถนะแล้วรถผมพัง พัง ลูกส่งลูกสูบบวมหมดเพราะมันผสมเอทานอลเยอะจริงๆ ก็ไม่อยากบ่นละครับไม่อยากบ่น แต่ก็ต้องบ่นละก็ต้องบ่นละ นะ ก็ มันก็เห็นกันอยู่อะเติมน้ำมันไปพันหนึ่งอะท่านผู้ชม ได้น้ำมันจริงๆเป็นเนื้อน้ำมันจริงๆเนี่ยห้าร้อยกับสิบบาท เป็นภาษีซะสี่ร้อยห้าสิบค่าการตลาดอีกสี่สิบบาท ค่าการตลาด สี่เปอร์เซ็นต์ ภาษีบวกกองทุนน้ำมัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าหน้าโรงกันอีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ประคุณลุนช่อง ตายห่าเลยครับ ประเทศไทยเนี่ยน้ำมันแพงที่สุดนะ ลิตรละสามสิบสามบาทเบนซินสามสิบสามบาทสี่สิบตังค์ใกล้สี่สิบก็มี แต่ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยสามสิบเอ็ดอย่างผมเปรียบเทียบให้ฟัง มาเลเซียสิบสี่บาท แปดสิบห้าสตางค์มาเลเซียนะ แต่ค่าแรงขั้นต่ำเขาก็แพงกว่าเราคือสามร้อยสี่สิบห้า เอาเอาในอเมริกาเนี่ย ลิตรละเท่าไหร่ยี่สิบสามบาทของเราสามสิบสามมึงจะเอาไปเทียบอเมริกาได้ไง ขุดเจาะในเมืองไทยกี่พันหลุม เข็นว่าคิดว่าประชาชนมันโง่เง่าเต่าตุนหรือไงวะเนี่ยเออผมก็งงอ่ะอเมริกายี่สิบสามบาทสี่สิบสี่ตังค์แต่ค่าแรงแม่งวันละหก สามพันหก สามพันหกในจีนเนี่ย น้ำมันสามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบห้าก็จริงแต่ค่าแรงมันวันละเกือบเก้าร้อยบาท เอาเอาเกาหลีคนไทยไปทำงานเกาหลีกันเยอะ เกาหลีแพงกว่าไทยนะครับน้ำมัน ไทยสามสิบสามอ่ะสมมุติว่าสามสิบสาม สามสามเจ็ดสิบสามสี่อะไรก็แล้วแต่แต่ค่าแรงบ้านเราสามร้อยสามสิบเอ็ด แต่ในเมืองเกาหลีเนี่ย น้ำมันแพงกว่าเราสามสิบเก้าบาทเกือบสี่สิบบาทแต่ค่าแรงมันแปดร้อยเก้าสิบห้าขั้นต่ำนะครับเกือบพัน ขออภัยที่จีนนะครับ ผมพูดผิดไปที่จีนน่ะน้ำมันสามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบเอ็ดตังค์แต่ค่าแรงมันแปดร้อยเก้าสิบห้าบาทเอาเกาหลีที่เราไปทำงานกันเยอะๆเนี่ย น้ำมันที่เกาหลีสามสิบเก้าบาทอ่ะบวกลบนิดหน่อยแต่ค่าแรงค่าแรงขั้นต่ำวันละ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด บาท คนไทยถึงแห่ไปทำงานนะค่าแรงมาวันละ สองพัน สองพัน อ่ะ อันนี้ขั้นต่ำฮะ นะแต่เข้าเมืองโดยไม่ถูกกฎหมายมันก็อาจจะบีบเราค่าแรงก็ต่ำกว่านั้นก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มี ในญี่ปุ่นเนี่ยน้ำมันสามสิบเก้าบาทใกล้ไทย แต่ค่าแรงขั้นต่ำเขา สองพัน บาทต่อต่อวันนะครับ ต่อวัน เยอรมันเนี่ยเกือบห้าสิบฮะแพงกว่าเราแต่ค่าแรงขั้นต่ำ สองพันหกร้อย รัฐบาลขึ้นค่าน้ำมัน แม่งจอดรถ คาถนนเลยเป็นล้านล้านคันเมื่อเดือนที่แล้วนี่วิธีประท้วงของเขาเด็ดขาดสะบัดช่อจริงๆสำหรับเยอรมัน วันนี้ขึ้นหัวข่าวอย่างนี้ ขึ้นหัวข่าวอย่างนี้ นักวิชาการระดับโลก แฉประยุทธ์เทียบชั้นฮิตเลอร์เอ้าปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยเอ้าทำไมเงียบจัง เทียบชั้นฮิตเลอร์ ผมก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยนี่มันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจหรือขยะแขยงหรือขายหน้าวะเนี่ย เออแต่พวกสลิ่มเขาก็ภูมิใจนะ ที่สืบทอดอำนาจเผด็จการ แต่คนที่ใฝ่ฝันประชาธิปไตยเสรีอย่างไอ้บุญรวีเนี่ย ผมก็มองเป็นเรื่องขายขี้หน้าขยะแขยง คนไทยเวลานี้มันแบ่งเป็นสองกลุ่มจำไว้ ฉะนั้นผมบอกว่าการเลือกตั้งในครั้งหน้าเนี่ยมันจะสู้กันสองกลุ่ม สู้กันสองกลุ่มซีกหนึ่ง นิยมลัทธิประชาธิปไตยเสรีคือประชาธิปไตยสากลอย่างเช่นพรรค รวมจะรวมอะไรเสรีรวมไทยของพลพลตำรวจเอกเสรีเตมีเสรีพิสุทธิ์พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ นะ พิสุทธิ์ผุดผ่องว่างั้นเถอะ ก้าวไกลหรือว่าเพื่อไทยเนี่ยอยู่ในซีกนี้ อยู่ในซีกนี้ แม้กระทั่งพรรคที่ผม ออกมาเป็นสมาชิกไม่ใช่พรรคเล็กๆอะนะ แต่เขาตายกันหมดแล้วเขาไปรวมกับพรรคใหญ่หมดแล้วของเราก็ ดูทิศทางลมก่อนครับ <laughs> อาจจะถอนสมอกำลังตรวจสอบลมพายุอยู่ครับ ส่วนซีกที่สืบทอดอำนาจเผด็จการในรัฐบาลทั้งหมดพวกอีแอบทั้งหลายพรรคเล็กวันนี้หนีไปรวมตัวกันหมดแล้ว <laughs> ยุบพรรคยุบพรรคเขาเรียกสไตล์อะไรนะไพบูลย์โมเดล แล้วมานั่งคิดท่านต้องนั่งคิดเหมือนผม หรือจะคิดไม่เหมือนก็ตามใจที่อย่างที่ผมพูดเป็นคนแรกๆว่านี่คือ กัมพูชาโมเดลไง ตรงเดะเลยที่ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยเรื่องของไพบูลย์ เพราะต้องการจะ สนับสนุนให้พรรคเล็กเนี่ย มันหายสาบสูญไปโดยการไปรวมกับพรรคใหญ่ ไปสร้างกองทัพให้มันมะฮือมากับพลังประชารัฐ โดยมีแม่ทัพที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งจะสู้ต่อ ฉะนั้นมันสองฝ่ายนะฝ่ายหนึ่งก็สืบทอดอำนาจเผด็จการอย่างที่ต่างประเทศ เขาออกมาชมเชยชมเชยหรือด่าวะ เอาเอาเป็นว่าชมเชยประยุทธ์ก็แล้วกันบ้านเมืองสงบจบที่ประยุทธ์สงบกันทั่วบ้านทั่วเมือง นักวิชาการระดับโลก เขาทำ เขาทำ เขาเรียกอะไรล่ะ หนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง นะ หนังสือขึ้นมาเล่มเขียนขึ้นมาเล่มหนึ่งวิเคราะห์และติดตาม บทบาทและผลงานของประยุทธ์จันทร์โอชา หนังสือเล่มนี้เป็นภาษาอังกฤษครับและวางขายไปแล้วด้วย ถ้าจะมาแปลเป็นไทยผมแปลให้ดังนี้ นะเหมือนกับวิทยานิพนธ์แหละครับ ผมแปลให้ดังนี้นะชื่อหนังสือว่าเอาแปลเป็นไทยให้นะครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาจากค่ายทหารสู่หีบบัตรเลือกตั้ง ข้อความต่อไปเขาบอกเทียบชั้นฮิตเลอร์เทียบชั้นปูติน เขียนโดยนักศึกษาปริญญาเอกของ University of North Carolina มหาลัยนี้ผมเคยไปครับ เคยไปเยี่ยมเยือนตอนไปนอนเล่นอยู่บ้านเพื่อนที่ North Carolina ที่ลาเล่ หลายปีมาแล้ว นักศึกษาที่เนี่ยเก่ง ที่เขาล่ำลือกันว่าเฮ้ยไอ้เนี่ยเราทดลองที่จะเอาไอ้ไอ้ไอ้โรค โคโรนาโคโรนาเนี่ยนะหรือว่าไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยมาจากที่นี่เขาเขาล่ำลือกัน เท็จจริงยังไงไม่รู้หรอกครับ เทียบชั้นฮิตเลอร์เลยเว้ยเฮ้ยเทียบชั้นปูติน รัสเซีย มันก็เป็นสังคมนิยม ฮิตเลอร์ไม่ต้องอธิบาย ใครเรียนหนังสือก็รู้กัน เทียบชั้นอย่างนั้นเลย แสดงว่าประยุทธ์ดังระดับโลก และก็ปูทางมา ที่จะเป็นระบอบประยุทธ์ มันเป็นการช่วงชิงกันระหว่างระบอบประยุทธ์กับระบอบทักษิณ ระบอบทักษิณที่เขาคิดกันแต่ก่อนเนี้ย ที่เขาเขาบอกว่าระบอบทักษิณมันเป็นยังไง คือเสียงข้างมากเขาไง พอมาเสียงข้างมากคนก็นินทากันว่าเฮ้ย เป็นระบอบทักษิณ ก็คือ ในสภาเขามีเสียงข้างมาก นะมีเสียงข้างมากเผด็จการรัฐสภา คนบอกทักษิณเผด็จการรัฐสภา ก็เป็นฝีมือเขาเขาบริหารประเทศดีพรรคต่างๆก็เข้าไปร่วมกับเขาเป็นเผด็จการรัฐสภา ก็เหมือนประยุทธ์ตอนนี้ แรกๆไม่ใช่จะตกน้ำเอาเสียงปริ่มน้ำก็ไล่ไอ้พวกผมทีผมตกน้ำไป เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนนผมนะรวมทั้งเพื่อนผมรวมกันเจ็ดคนของอนาคตใหม่ทีผมตกน้ำไปเลยไม่ได้เป็นสส คนก็สมน้ำหน้าบอกมึงสสสอบตกผมก็บอกเฮ้ยกูสอบตกตรงไหนวะกูได้คะแนน เจ็ดหมื่น กว่า แต่ไอ้ไพบูลย์น่ะได้ สี่หมื่น น้องเต้ได้ สามสี่หมื่น และอีกหลายคน นี่มันรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญอะไรวะเนี่ย ช่างมันเรื่องเก่าไปแล้วผมไม่อยากพูดบ่อย ไหนๆก็ไหนๆไหนๆก็กลับไปเป็นสสไม่ได้แล้วก็แล้วกัน นะไปเป็นผู้ใหญ่บ้านไปเป็นกำนันไปเป็นอาสาสมัครหรือมานั่งจัดรายการอย่างนี้ ก็สบายใจเฉิบเหมือนกัน นี่เปรียบเปรยให้ฟัง เวลานี้เสียงของพลังประชารัฐก็เพิ่มขึ้นไปจากการเลือกตั้ง จากการอะไรเลือกตั้งซ่อมบ้าง ที่ธรรมนัสเขาทำให้และก็จากงูหงงูเห่าอะไรถลาเข้าไปเยอะแยะหมด แล้วก็เวลานี้ก็เข้าไปซบปีกผู้มีอำนาจ คือเขาคิดอย่างเดียวเวลาเนี้ย ทำไงถึงจะซบปีกผู้มีอำนาจเพื่อตำแหน่งแห่งที่ของตัวเองได้ทำมาหากิน เหมือนกับเป็นประเภทนักการเมืองพวกนี้มันเป็นประเภทผีกองกอยครับ เดี๋ยววันหลังผมจะเล่าเรื่องนักการเมืองผีกองกอยให้ฟัง มันเป็นผีกองกอย เข้าไปซบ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 แล้วผมถามว่าใจมันเป็นประชาธิปไตยไหม ไอ้พวกนี้ใจเป็นเผด็จการแต่คลุมร่าง คลุมเสื้อคลุมประชาธิปไตยเอางี้ก็แล้วกัน คลุมเสื้อคลุมประชาธิปไตยถ้าคุณมีใจที่จะเป็นประชาธิปไตยสากลจริงๆประชาธิปไตยเสรีจริงๆอยู่มากี่ปีแล้วจะสามปีแล้วทำไมล่ะครับ ทำไมไม่แก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย ไอ้สองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยคิดว่า ต่างชาติฝรั่งมังค่าเขาโง่เง่าเต่าตุนหรือยังไงล่ะครับ ผมถึงบอกว่าตั้งข้อสังเกตว่าคุณจะจัดประชุมเอเปกในปีหน้าเนี่ย ยี่สิบเอ็ดชาติผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกในปีหน้าเนี่ยอย่างเช่นอเมริกาสหรัฐอเมริกาจีนรัสเซียสหภาพยุโรปญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรเนี่ย ผู้นำที่เขาเป็นชาติ มหาอำนาจที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยสากล เขาจะมาไหมเนาะ เขาจะมาไหม การมาประเทศไทยมาร่วมประชุมเหมือนกับการให้ความร่วมมือกับ ประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่ง ได้ชื่อจากนักวิชาการระดับโลก ว่าเทียบชั้นฮิตเลอร์ เอาละมาก็มาไม่มาก็ไม่มาแต่ผมเนี่ยเป็นคนขี้ระแวงเป็นคนขี้สงสัย ผมสงสัยมาสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนตั้งแต่เริ่มจัดรายการแล้ว นะแล้วก็ถามไปถามไปแล้วท่านสงสัยกับผมไหม ตั้งแต่ยึดอำนาจยี่สิบสองพฤษภาปีห้าเจ็ด เนี่ยประชุมคราวนี้ โอ้โหมันห่างกันกี่ปีล่ะ ห่างกันกี่ปีสมัยทักษิณน่ะ สมัยทักษิณน่ะ แต่ตอนนั้นมันใช้รัฐธรรมนูญปีสี่สิบครับ ตอนนั้นทักษิณเป็นนายกประชุมเอเปกเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก และก็ประชุมใหม่สมัยที่นายประยุทธ์เป็นนายกคือปีหน้า แต่วันเนี้ย วันเนี้ยบ้านเมืองเราเนี่ยมันเป็นเทรนโลกแล้วนะครับ เทรนโลกก็คือระบอบประชาธิปไตยมันเป็นเทรนของโลกแล้ว การตั้งสวของประยุทธ์สองร้อยห้าสิบคนเนี่ยที่ผมตะโกนถามมาหลายวันแล้วว่าเฮ้ยเขาโง่เง่าเต่าตุนหรือไงวะ การประชุมเอเปกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประมาณเดือนตุลาคม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อะไรเนี่ยนะ คงคงจำไม่พลาดปี สี่สิบหก ตอนนั้นนะเครดิตไทยดีครับ จากรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ความเป็นประชาธิปไตยความเป็นประชาธิปไตยมันมีมาก มีมาก ประชาชนมีส่วนร่วมมาก คือหมายความว่าอะไรไทยมั่นคงไทยเข้มแข็ง ถึงขนาดไปใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ หมดนะเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สี่สิบหก เรากำลังจะเป็นเสือตัวที่ห้าลอมมาล่อแล้วครับ ต่อจากญี่ปุ่นต่อจากจีนต่อจากเกาหลีใต้ต่อจากไอ้สิงคโปร์ ปกติเนี่ยผมจะเล่าให้ฟัง พี่น้องทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลาย ปกติผู้นำของชาติมหาอำนาจทั่วโลกเนี่ยอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาก็ดีรัสเซียก็ดีจีนก็ดีนี่เขาจะไม่ไปไหนง่ายๆไปแบบสเปะสปะนะครับ เขามีเกียรติเขามีศักดิ์ศรี เขาไม่ไปอยู่แล้วไม่ใช่เขาพูดจาไม่ได้เหมือนกับผู้นำข้างประเทศสปลาวเขาพูดจาไม่ได้ คุยกับเขาไม่เป็น ได้แต่พยักหน้างึกงึกงักงักแบบมิสเตอร์บีนรู้จักมิสเตอร์บีนไหม มิสเตอร์บีนน่ะ เออใครเป็นเพื่อนมิสเตอร์บีนบ้าง นั่นแหละงึกงึกงักงักงึกงักงักงึกงักงักงักอืม สมาคักแท้เด้อ นี่เรื่องจริงนะ ตอนไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปี สี่หก เจ้าภาพเอเปกเนี่ยนะ ประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยูบุช นะ ปูตินหูจินเทาตอนนั้น เป็นประธานาธิบดีก็มากันครบผู้นำญี่ปุ่นเกาหลีแคนาดาผู้นำอาเซียนมากันครบพร้อมหน้าพร้อมตา แต่การประชุมเนี่ยในปีหน้าเนี่ย เรามีรัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่ใช่สี่สิบเหมือนเก่า เพราะ อีประยุทธ์อียึดอำนาจเมื่อปีห้าเจ็ด นะแล้วก็เป็นระบอบประยุทธ์ไงอย่างที่ผมบอก ฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็เป็นผลิตผลจากการรัฐประหารของเผด็จการหรือเปล่า อย่างที่นักวิชาการระดับโลกเขาแฉออกมาว่าเทียบชั้นฮิตเลอร์นะ สิทธิมนุษยชน <laughs> ต่อยต่ำต่ำเตี้ยเต็มทนแล้วเสรีภาพติดลบ เดือนหน้านี่ ยู เอ็น สหประชาชาติเขาเรียกเจ้าหน้าที่ไทยระดับสูงรัฐเรียกรัฐบาลนั่นแหละแต่เขาไม่ไปหรอกเขาส่งเจ้าหน้าที่ไปเขาเรียกสอบนะ เขาเรียกสอบนะเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติเขาเรียกสอบเรื่องการปราบประชาชนชุมนุมถูกยิงตาบงตาบอดนะลูกนัดลูกนัดตายังบอดอยู่บอดจริงๆนะและใครบอกจะให้ล้านหนึ่ง เวลานี้เป็นยังไงล่ะได้ล้านหรือเปล่าธนัท นี่ได้ข่าวว่าแวบไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล ก็คงจะลงสสนะอ่ะขอให้โชคดีคนที่สู้เพื่อประชาชน เอาจะคุยเรื่องเที่ยวไทยเนี่ยมันจะได้ผลยังไงไหมก็คงคุยไม่ทันแล้วครับมันใช้เวลาอีกนานวันนี้คุยเรื่อง จอมเผด็จการฮิตเลอร์ of Thailand ก่อนนะ ว่า บ้านเมืองจะเดินไปยังไงถ้าตราบใดเรายังเป็นระบอบประยุทธ์ที่เขาบอกว่าใครไปถามก็บอกเฮ้ยนี่เป็นประชาธิปไตย พอถามหนักเข้าเฮ้ยประชาธิปไตยแบบไหนวะ แบบไทยๆไง <laughs> ถึงขนาดมีหลายคนนะสุเทพเขาบอกเราคนเทพเทือกเขาบอกเราควรจะมีระบอบ การปกครองของเราเองเออ แต่ต่างชาติเขายึดถือมึงไหมล่ะ เขายึดมั่นไอ้ระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆสักกระเบืองี้ไหม มันก็เป็นต้องเป็นแนวเดียวกันคือสากลให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พรรคไหนได้เสียงข้างมากก็ไปจัดรัฐบาล แต่คราวที่แล้วมันได้ไหมล่ะเสียงข้างมากจากสสเป็นใครเพื่อไทยแล้วเขาได้เป็นรัฐบาลไหม แคนดิเดตนายกสุดารัตน์ได้เป็นไหมไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นครับ ประยุทธ์ก็พยายามวิ่งหัวฝักจะสืบอำนาจอำนาจต่อสืบทอดอำนาจต่อแล้วก็สืบได้จริงๆแล้วคราวหน้าเนี่ย ถ้าเขาจะเป็นเขาก็ต้องสืบได้สืบทอดอำนาจได้ ฉะนั้นเขาจะไปยุบสภาหาหอกอะไรเราเวลานี้ เขาไม่กลัวหรอกฝ่ายค้านน่ะเปิดสภาวันที่หนึ่งเขาก็ไม่กลัวกฎหมงกฎหมายอะไรเขาไม่สนใจ นี่คือการ การดำเนินงานตามนโยบายคือเรียกอะไร กัมพูชาโมเดลไง <laughs> กระทืบฝ่ายค้านหมด <laughs> เสร็จแล้วกูก็เลือกตั้งกับพรรคเล็กๆเป็นไงชนะโลดครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกเสียงในรัฐสภา ผมไม่อยากไปพาดพิงเขามากหรอกนะเพื่อนกันฮุนเซน นะแต่ว่า แต่ว่าก็จำเป็นต้องเอามาเล่าให้ฟังอีหัวดีครับ ซุนเซนเพื่อนรักนะก็รู้จักท่านมา สามสี่สิบ ปีแล้วสามสิบปี ก่อน ก่อนจะเป็นนายกอีกนะครับ ก็ เป็นลูกผู้ชายตัวจริงเป็นคนดีนักเลง นักเลงตัวจริงครับตัวนี้รักใครก็รักจริง <laughs> ฟาดใครก็ฟาดจริงๆอ่ะก็คุยให้ฟังเรื่อยเปื่อยไป นี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ ขอบพระคุณคอมเมนต์วันนี้หลายรายคงอ่านไม่หมดแล้วครับอ่านหมดก็ทั้งวันนะครับ ทั้งวันนานๆก็เอามาคุยกันทีนึง ก็ขอบพระคุณจริงๆหลายคอมเมนต์ก็ดูกันผมก็อ่านกันแทบทุกคอมเมนต์ และก็แฟนคลับตัวจริงเสียงจริงแฟนคลับพันธุ์แท้นี่กราบขอบพระคุณจริงๆ ที่ติดตามบางครั้งพูดไม่ถูกหูก็ให้อภัยผม ก็ มันไม่จำเป็นต้องถูกหูทุกเรื่องแล้วครับ ประชาธิปไตยใช่ไหมท่านอาจจะคิดต่างกับผมผมอาจจะคิดต่างกว่าท่าน แต่ขอว่าคอมเมนต์มาอย่าหยาบคายกับกับผมหยาบคายผมก็ต้อโต้ต้อตอบโต้แบบหยาบคาย ถือว่าไม่ให้เกียรติผมผมก็ไม่ให้จำเป็นต้องให้เกียรติพวกคุณ ฉะนั้น อาจจะยิ่งยะโสซะหน่อย <laughs> ทีมงานบอกเอาอีกแล้วพี่บุญรวี เอาอีกแล้วซัด ซัดอีกแล้วพวกนี้ไม่ใช่แฟนคลับผมแล้วมันเข้ามาจ้องจับผิด พวกสลิม อ่าพวกสลิมผมไม่ต้องการพวกนี้ผมถึงไล่ส่งไง ไล่ส่งไปเลย รายการอย่างผมไม่มีใครทำหรอก ไม่มีหรอก นะ มีแต่ผมนั่นแหละเอาความจริงมาพูดแล้วจะทำไม นะเมื่อคุณไม่ชอบความจริง ก็คุณก็ไปช่องอื่นก็แค่นั้นเอง ความจริงทั้งหมดอะไรที่เป็นเรื่องตอแหลไม่มีบุญรวีไม่มีตอแหลกับใครครับมีแต่รักจริงทิ้งจริงครับ รักจริงทิ้งจริง ถ้ารักนี่รักจริงแต่เวลาทิ้งก็ทิ้งจริงๆเหมือนกัน เราพูดกันอย่างตรงไปตรงมาอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ